การค้าส่ง หมายถึงการจำหน่ายสินค้าจำนวนมากให้แก่ผู้บริโภคที่เป็นผู้ค้าปลีก เพื่อนำไปขายต่อหรือเพื่อใช้ในการทำธุรกิจ ตัวอย่างการค้าส่ง เช่น แม็คโคร แม็คโครถือเป็นการค้าส่งโมเดิร์นเทรดที่ขายผ่านรูปแบบ Cash and Carry ในระบบสมาชิกรายเดียวในไทย เป็นช่องทางสำคัญช่องทางหนึ่งในการกระจายสินค้าเข้าสู่ร้านค้าย่อยทั้งประเภทร้านอาหารและร้านขายของชำ ที่ยังทรงอิทธิพลและมีบทบาทต่อตลาดค่อนข้างมาก โดยการจำหน่ายแบบค้าส่งจะมีราคาถูกกว่าท้องตลาด กลุ่มสินค้าหลักของแม็คโคร ได้แก่ กลุ่มสินค้าอุปโภคและบริโภค จัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคให้แก่ลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัตรแม็คโคร ซึ่งเป็นองค์กรธุรกิจขนาดกลางและเล็ก รวมทั้งร้านค้าปลีกและกลุ่มธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจฟู้ดเซอร์วิส นำเข้าและจำหน่ายอาหารแช่แข็งและอาหารแช่เย็น ตลอดจนกลุ่มผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับโรงแรมและการบริการนักท่องเที่ยว รวมถึงลูกค้าผู้ประกอบการโรงแรม ร้านอาหารและจัดเลี้ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ให้บริการอาหารจานด่วน กลุ่มภัตตาคารและโรงแรมระดับ 4-5 ดาว ในเขตกรุงเทพมหานคร และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญต่างๆ
ยกตัวอย่างการซื้อของในแม็คโคร สามารถเข้าไปเลือกสินค้าตามที่ตนเองต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคหรือบริโภค เช่น ตู้เย็น เนื้อสดต่างๆ โทรทัศน์ ผัก ขนม ของใช้ต่างๆ เป็นต้น หลังจากนั้นให้นำสินค้าที่เลือกไปชำระเงินได้ที่เคาน์เตอร์ ซึ่งการชำระเงินสามารถชำระได้ผ่านบัตรสมาชิกแม็คโคร บัตรเครดิต ทรูมันนี่วอลเล็ต โมบายแบงกิ้งของทุกธนาคาร เช่น ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารออมสิน
บอกรถ เส้นทางมันจะเป็นอัตโนมัติ ได้แต่ถ้าเราจะใช้งานนี้ต้อง น้ำที่บ้านเราต้องไหลสะดวก แต่ถ้า ฝั่งเดียวนี้มันจะสะดวกสบายกว่าสองฝั่ง
อยู่ล็อก24ครับตรง